วันนี้
นะฮะ
คุยกับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะคุณพรพรหมวิกิตเศรษฐ์กันอ่าสวัสดีครับคุณพรพรหม
ครับ สวัสดีครับคุณพรพรหมครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ
เอ๊ะขยะกรุงเทพเนี่ยวันวันหนึ่งนี่สักเท่าไหร่ตามตัวเลขที่ผมได้ประมาณเอ่อเก้าพันตันเหรอ
วันหนึ่งอะฮะ
ครับครับก็ต้องเอ่อย้อนกลับไปว่าก่อนช่วงโควิดนะครับเอ่อปีเอ่อก่อนถึงปีหกสองเนี่ยครับขยะเกินหมื่นตันนะครับประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองตันต่อวันนะครับแล้วก็ตกลงมา
อืม
<coughs> ประมาณแปดพันตันต่อวันนะครับช่วงช่วงโควิดนะครับเราก็มีการคาด <coughs> โทษนะครับ เราก็มีการคาดการณ์ว่าเอ่อขยะจะกลับเพิ่มขึ้นเกินหมื่นนะครับภายในปีหกหกหกเจ็ดเนี่ยครับแต่พอพบจริงว่าเอ่อตอนเนี้ยแม้ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าเศรษฐกิจทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้วขยะก็ยังเอ่อกดได้ต่ำกว่าวันละ
ครับ
เก้าพัน ตันนะครับก็ถือว่าเอ่อเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับโชว์ว่าเอ่อนโยบายก็ค่อนข้างเอ่อประสบความสำเร็จแล้วก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณภาคเอกชนภาคประชาชนต่างๆที่เขาก็เริ่มมีการคัดแยกขยะเยอะอันนี้ทุกคนช่วยกันทำให้ขยะมันยังกดอยู่ต่ำกว่า เก้าพัน ได้นะครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
มันสาเหตุประเด็นสำคัญที่ทำให้มันต่ำกว่าหมื่นตันเนี่ยมันเกิดจากอะไร
คือผมผมว่าเอ่อมันพอเราเราชั่งน้ำหนักเนี่ยครับที่เราได้ตัวเลขหมื่นตันเก้าพันตันเนี่ยคือเป็นขยะที่รถขยะเขาวิ่งเข้าโรงกำจัดใช่ไหมครับอ่อนนุชหนองแขมสายใหม่เนี่ยเป็นการชั่งขาเข้าเอาขยะไปทิ้งและชั่งขาออกไอ้ส่วนต่างมันคือน้ำหนักนะครับแปลว่า
ครับ อืม อืม
ถ้าน้ำหนักมันน้อยลงมันน้อยลงปลายทางมันแปลว่าขยะมันถูกแยกมาก่อนแล้วมันหายไป
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นแยกเพื่อเอาไปรีไซเคิลหรือที่เขาเรียก
อ๋อ
reduce อะครับคืออาจจะไม่เกิดขยะตั้งแต่แรกอันเนี้ยมันมีหลายปัจจัยนะครับแต่ในที่สุดแล้วตัวเลขมันคือวิทยาศาสตร์มันชัดอะครับว่าน้ำหนักมันลดลงนะครับ
อืมอืมอืม คือเราเชื่อว่าไอ้ไอ้ไอ้การใช้แล้วมันมีขยะออกมาเนี่ยมันไม่ได้ลดลงหรอกแต่ตอนนี้พอมีการแยกขยะอะไรมันก็เลยทำให้สกรีนบางส่วนออกไปใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับแล้วก็จากที่เราไปทำวิจัยอะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมดมันคือขยะอินทรีย์นะครับซึ่งขยะอินทรีย์มีน้ำหนักเยอะมีความชื้นนะครับคือพอ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราพยายามลดตรงนั้นนะครับแยกออกไปผมว่าเนี่ยกระทบเรื่องน้ำหนักเยอะนะครับส่วนเรื่องขวดเรื่องพลาสติกเรื่องกระป๋องอลูมิเนียมมันมีการแยกอยู่แล้วเพราะว่ามันมีมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์นะครับแยกไปก็เอาไปขายได้นะครับผมว่านี้ก็ช่วยเยอะแล้วเอกชนก็ก็
อ๋อ อืมอืมอืม
move ค่อนข้างค่อนข้างมากทีเดียวนะครับแต่ที่เราพยายามจะเน้นเนี่ยคือเรื่องของเศษอาหารและขยะอินทรีย์เพราะอันเนี้ยเรามองสองเรื่องหนึ่งคือเรื่องลดปริมาณช่วยจริงๆสองคือว่าถ้าเราสามารถแยกตัวอินทรีย์ออกมาก่อนเนี่ยที่เหลือมันแห้งมันสามารถนำไป
อ๋อ ฮะ อืม
รีไซเคิลได้สะดวกกว่าและมูลค่าสูงกว่านะครับเพราะว่าถ้าคุณจะแยกขวดแยกอะไรไปแต่มันปนเปื้อนนิดหน่อยมันก็ราคาไม่ดีแล้วแต่ถ้าคุณแยกแบบสะอาดเลยไม่ปนเปื้อนอะไรเลยอันเนี้ยคุณขายได้ราคาสูงอีกนะครับก็จะช่วยคนที่ที่เขาแยกและขายด้วยครับ
อืม อืมก็แสดงว่าไอการรณรงค์ให้มีการแยกขยะนี้ได้ผลแล้วสมัยก่อนก็เราจะบ่นกันบอกว่ารณรงค์แทบตายแต่ไม่มีไม่มีขยะไอ้ไม่มีถังขยะให้แยก
อืม อืม นะ บ้านบ้านเรือนแยกกันมานะสุดท้ายก็ไปเทรวมเออนะ
ไปเทกองอีกตอนนี้แก้ปัญหาเหล่านี้ได้แล้ว
คือผมว่าเรามาถูกทางนะครับจะถามว่าแก้เลยได้ไหมก็ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ายังยังไม่ได้นะครับมันก็ยังมีเอ่อหลายๆที่ที่เขาก็ยังไม่ได้แยกหรือว่ายังมองว่าแยกแล้วทำไมกทมยังมาเทรวมนี่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่ากลับมาครับเรายังใช้มาตรการที่เป็นการขอความร่วมมือนะครับแม้ว่ามันจะมี
อืม
incentive ต่างๆเช่นแยกขายได้ตังค์เนี่ยมันก็ยังเป็นการขอความร่วมมือมันยังไม่ถึงจุดที่เหมือนหลายเมืองหลายประเทศเขาทำที่ว่าโอ้บังคับเลยแล้วก็ถ้าคุณไม่แยกแล้วไม่เก็บอะไรแล้วอันเลยไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
ครับ อืม
อืม
แต่แต่ผมคิดว่ามันมันก็มาถูกทางนะครับแล้วก็ผมผมผมคิดว่าเอ่อเราเราพยายามเน้น message ที่เราคิดว่าอยากให้มันง่ายอะครับเราไม่อยากจะให้คนต้องมาแยกขยะหลายประเภทเต็มไปหมดเลยเหมือนที่เราเห็นเมืองนอกเขาทำเอาของง่ายๆก่อนเลยเปียกกับแห้งนะครับ
ครับ
เปียกกับ
อ่า
แล้วอีก
แห้งอืม
อืม
ครับและอีกอย่างนึงคือเราไปเน้นหนักๆนะครับที่ผู้ประกอบการด้วยนะครับเราแบ่งเป็น sector เลยนะครับเป็นตอนนี้เราแบ่งละเอียดมากเป็นสิบกว่า sector เกือบยี่สิบด้วยซ้ำเช่นห้างก็นับหนึ่งตลาดวัดโรงเรียนต่างๆเราเราเราผมให้เขตไปดูเลยว่าในในเขตของคุณเนี่ยที่เรามีห้าสิบเขตเนี่ยแต่ละ sector เนี่ยมีที่ไหนบ้างเราได้เริ่มแยกหรือยังหรือเริ่มกระบวนการเริ่มคิดเรื่องแยกขยะอะไรหรือยังเราต้องรายงานมาหมดเลยนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
เค พี ไอของเขตเลยนะครับแปลว่าผมไปตามได้เลยว่าเขตนี้มีกี่วัดวัดนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ของวัดในเขตนี้แยกหรือยังต่างๆเราก็พยายามจะใช้ตัวข้อมูลเนี่ยเป็นตัวตัว
อืม
drive นโยบายด้วย
อืม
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 ครับครับก็คือพูดง่ายๆเราเริ่มจากที่ชุมชนก่อนใช่ไหมคุณพรพรหม
อืม
ครับก็ เราเรียกว่าเป็น L ครับไซส์ L คือแหล่งแหล่งกำเนิดใหญ่นะครับอย่างห้างเนี่ยผมว่าอันนี้ทำได้มันความง่ายอีกอันนึงคือเขา
อ๋อ ครับ
top down นะครับก็มีผู้บริหารหรือว่าผู้ที่เป็น operate ตัวห้างคุยกับคนเดียวรู้เรื่องใช่ไหมครับแล้วเขาอาจจะมีเป้าจาก
อืม
เนี่ยนโยบายอะไรต่างๆของเขาเองเขาก็ต้องทำตลาดเนี่ยเราได้ขยะเยอะมากเลยนะครับที่ที่แยกขยะแยกอินทรีย์จากตลาดนะครับโหได้เป็น
ครับ อืม
ตลาดคลองเตยอย่างเงี้ยได้วันละเกือบสิบตันนะครับที่ที่
อืม
อืม
แยกเป็นเศษผักอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับพวก
อืม อืม
ครับ
วัดก็ทำได้ดีโรงเรียนทำได้ดีนะครับอันนี้ผมเรียก size size L M เนี่ยเราเป็นมองคล้ายๆเป็นพวกร้านอาหารกิจการตามห้องแถวอันนี้ก็ยังท้าทายขึ้นมาระดับหนึ่งแต่เราก็มีโมเดลนะครับแต่ผมว่าอันที่ยังเป็นอุปสรรคและท้าทายที่สุดคือ
อืม
S ก็คือ ชุมชนครัวเรือนทั่วไปเนี่ยแหละครับเพราะว่าอันเนี้ยมันคุยกับหลายคนมากนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยอย่างถ้าห้างเนี่ยถ้าคุณแยกเศษอาหารมากทมไม่
ครัวเรือน
อืม
ต้องไปเก็บแล้วนะครับผมโทรเรียกให้เกษตรกรมารับจากคุณเลยเพราะว่าเกษตรกรก็อยากได้นะครับมันกลายเป็นเหมือนรีไซเคิลครับเพราะเกษตรกรเอาไปเลี้ยงสัตว์แทนที่จะต้องไปซื้อลงทุนในอาหารสัตว์เขาก็ใช้เศษอาหารแต่เพราะปริมาณมันเยอะเขาเลยคุ้มที่จะวิ่งไปเอาแล้วก็วิ่งไปที่สุพรรณวิ่งไปที่
อ่า อืม อ่า
นครปฐมแต่ถ้าครัวเรือนมันเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยเกษตรกรก็ไม่มาใช่ไหมครับก็ต้องเป็นหน้าที่กทมที่จะต้องมาวิ่งวิ่งเก็บอันนี้ยังมีความท้าทายตรงนี้อยู่ ครับ
อืม
อืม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 นะครับเอ๊ะแล้วในส่วนของไซส์ S นี่เริ่มกันไปบ้างหรือยังครับคุณพรพรหมครับ
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับคือเรามีโมเดลที่ว่าเขตอ่ะเอ่อเรามีรถที่เป็นเขาเรียกว่ารถเปิดข้างนะครับคือเป็นรถเฉพาะกิจอ่ะที่ไม่ไม่ใช่รถคันใหญ่ๆที่เราเห็นคันคันเราใช้สองสามคันต่อเขตเนี่ยวิ่งที่เราเรียกว่าโมเดล
ครับ ครับ
Milk Run คือเราต้องไปรู้ก่อนว่าบ้านไหนแยกบ้างร้านอาหารเล็กๆน้อยๆคันไหนแยกบ้างเราก็ให้รถเนี่ยวิ่งเก็บเป็น Milk Run เลยเก็บเก็บทุกทุกหลังนะครับแล้วก็แทนที่จะวิ่งไปไกลอ่อนนุชหนองแขมเนี่ยให้เขตอะไปรวบรวมอยู่สักที่ในเขตของเขานะครับรวบรวมให้มันมีปริมาณเยอะก่อนแล้วตอนกลางคืนค่อยให้เกษตรกรมารับอันนี้ผมพูดกรณีเศษอาหารนะครับที่จะให้ประชาชนแยกนะครับอันนี้ทำได้ทำได้ดีเลยแล้วหลายเขตเนี่ยเขาก็เก็บวันละเกือบร้อยจุดนะครับแล้วก็มารวมอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เกษตรกรมารับไปเลยนะครับส่วนขยะที่เป็นขยะแห้งที่พอเขาแยกอินทรีย์ออกไปแล้วเขาเหลือของที่เขาขายได้ตอนนี้เรามีภาคีหลายเจ้าเลยนะครับที่เขาพร้อมที่จะมารับรีไซเคิลถึงที่แล้วแล้วจ่ายให้คุณถึงที่เลยคือเราเราไม่ได้ยุ่งนะครับว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราแค่เป็นคน
อืม อืม
matching ให้อ๋อบ้านนี้แยกขยะได้ดีอ่าเราเรา matching เลยเอามันมีเจ้านี้นะเขามารับรีไซเคิลถึงบ้านคุณเลยนะเขาซื้อจากคุณด้วยโอนเข้าบัญชีเลยนะครับอันเนี้ยประชาชนชอบมากนะครับทางชุม้ชนเนี่ย
โอ นะครับอันนี้อันนี้เริ่มเริ่มไปแล้วใช่ไหมครับคุณพรพรหม
โอนดี เริ่มเริ่มเริ่มไปแล้วครับเรามี strategic partnership กับกับหลายเจ้าคือผมไม่ได้อยากจะทำกับเราทำกับทุกเจ้านะครับแต่โมเดลคือว่าเรามอง
อืม
pain point อันนึงคือประชาชนอยากแยกขยะอยากขายแต่คนกรุงเทพขี้เกียจหรือว่ายุ่ง
อืม
ไม่มีเวลาที่จะต้องเอาขยะเนี่ยไปที่ร้านแล้วซื้อของเก่า
ครับ อ๋อนะฮะท่านแยกขยะไว้ที่บ้านเลยนะฮะเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยภาคีที่กทมทำข้อตกลงไว้เขาจะไปซื้อถึงบ้านท่านเลย
ใช่ครับมากพอเขามาเลยครับเขามาถึงที่เลยแล้วเขามีรถเป็นร้อยร้อยคันเลยครับตอนนี้เริ่มเริ่มขยายค่อนข้างเยอะแล้วครับ
โอ้
อืม
เออเออ
อันนี้คือเขาไปไปรีไซเคิลไป reuse อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ไหมถ้าขวดพลาสติกขวดแก้วพลาพลาสติกอะไรต่างๆเหล่านี้ถูกไหมฮะ
คือ คือเขาจะเอาสิ่งที่เขาเขามองว่ามีมูลค่าเพราะเขาก็ต้องเอาไปขายต่อใช่ไหมครับก็พวกขวดเอ่อแพ็คแก้วกระป๋องอลูมิเนียมกระดาษเขาซื้อหมดนะครับแต่ตอนนี้เราก็พยายามจะให้เขาพยายามซื้อพวกแบบที่มันรีไซเคิลยากๆเหมือนกันถุงถุงแกงถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อื
<laughs> แต่เขาก็บอกว่ามันก็ยังยังยากอยู่แต่ผมก็บอกว่าต้องช่วยสนับสนุนกันหน่อยเพราะอันเนี้ยมันกลายเป็นขยะที่ไม่มีใครต้องการใช่ไหมครับแล้วมันก็จะไปฝังกลบพวกถุงแกงถุงยืดถุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ม ครับแล้วเห็นบอกมีอะไรนะไอเดียนักกำจัดขยะมีชีวิตคืออะไร
อืมอืม
อ๋อหมายถึงหนอนแมลงทหารดำใช่ไหมครับคือ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เราเราเราก็พยายามคิดให้ให้ครบวงจรนะครับเช่นว่า <clears throat> เราเน้นใช่ไหมครับว่าอยากจะให้มีการแยกขยะเศษอาหารออกมาภายใต้โครงการไม่เทรวมแต่ถ้าเราบอกว่า
อืม
แยกแยกอย่างเดียวแล้วเราเหมือนไม่ได้เตรียมระบบปลายทางให้เลยอะสรุปกลายเป็นแยกแล้วก็กทมมาเทรวมก็ไปฝังกบอยู่ดีเราก็พยายามคิดให้มันครบวงจร
อืม
เราก็มาถามตัวเองก่อนว่า เอ๊ะแล้วเทคโนโลยีหรือว่ามาตรแนวทางในการจัดการเศษอาหารมีอะไรบ้าง โอเค เรามีโรงหมักปุ๋ยอยู่แล้ว มันก็จะเป็นปุ๋ยแบบดั้งเดิมครับ กลับไปกลับมาเรามีโรงหมักใช่ไหมครับ อันนี้ก็ทำไป
ครับ
นะครับ ตอนนี้มันมีนวัตกรรมเรื่องการทำเครื่องปุ๋ยหมักปุ๋ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เราก็สนใจนะครับ เราก็คุย เราก็ไปส่งเสริมให้เอกชนเขาไปตั้งเครื่องอะไรของเขาเองแหละนี่ก็ดีนะครับ แต่มันมีอีกอันนึงที่เป็นเทรนด์ ทั่วโลกเขาเริ่มทำกันแล้วนะครับ แล้วผมก็สนใจนี้มากก็คือ เอ่อแยกเศษอาหารมาให้หนอนหนอนแมลงทหารดำเนี่ยกิน แล้วเขาบอกไอ้หนอนตัวตัวเล็กๆเนี่ยมันสามารถกินได้สิบเท่าของร่างกายตัวเองเมื่อกินไปเรื่อยๆนะครับกินเสร็จ
อ๋อมันก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อืม อ๋อมันก็ใช้สิ่งมีชีวิตกำจัดแทะกำจัดเอพวกอินทรีย์ขยะอินทรีย์ได้เลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วมันกินเยอะจริงนะผมเห็นเนี่ยโหมันเร็วมากเลยย่อยหมดเลยแล้วก็มันตัวอ้วนแล้วถามมันทำอะไรมันก็สามารถเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์ได้เหมือนกันก็เพราะว่าตัวไอ้หนอนเนี่ยมันก็มีมูลค่าแล้ว
อ๋อ
<coughs> คนที่ทำโรงเนี่ยเขาก็เอาหนอนบางตัวที่ไม่ขายเนี่ยก็เอาไปเพาะเป็นแมลงแมลงเสร็จก็มีมีลูกมีหนอนก็เอามากินใหม่มันก็อยู่ในลูปของ closed loop อะครับกลายเป็นไม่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 มีขยะอะไรที่ออกไปนะครับก็เลยคิด
ครับ
อืม
ว่าอันนี้เป็นโมเดลที่ดีเราก็ได้ร่วมมือกับทางสสสกับจุฬาเนี่ยไปทำโรงเป็นต้นแบบสามตันนะครับให้ให้ประชาชนหรือว่าเอกชนเข้ามาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยอยู่ที่หนองแขมสามารถเอ่อเข้าไปดูได้นะครับก็ก็เป็นเป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้อะ
อ๋อ มัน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 จะพอบอกหนอนแล้วก็ขยะมันจะดูแย่ๆอะไรอย่างงี้เปล่า
เออ
ครับคือคือก็ผมผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เหมาะกับกับทุกคนเราพูดตามตรงนะครับถ้าอยู่ในห้างเราก็ไม่อยากทำแต่คืออย่างเราเราทำนะครับอย่างตลาดเนี่ยมีหลายตลาดต้องอย่างอย่างผมขอเอ่ย
อืม อ่าอ่าอ่า
World Market ที่ทวีวัฒนาเนี่ยเขาก็มีโรงของเขาเลยคือผู้เจ้าเจ้าของ
อ๋อเหรอ
ตลาดเนี่ยเขาเขามีวิสัยทัศน์เรื่องนี้เขาทำเลยเคยเคยไปดูกับท่านผู้ว่าด้วยนะครับเขาก็จัดการขยะภายในตลาดเขาได้หรือว่าตอนเนี้ยเราก็กระจายไปให้เขตอะลองทำ
อ๋อ
อืม
โมเดลเล็กๆเช่นเขตเนี่ยเขามีที่จอดรถขยะอยู่ในในเมืองที่เขาจอดอยู่โซนตรงนั้นเขาสามารถทำหนอนอะไรเขาก็จัดการขยะที่เขาเก็บในเขตเองได้เหมือนกัน
อ่า
อืม
นะครับก็อาจจะ
อ๋อ
อืม
ไม่เหมาะกับทุกคนก็เป็นหนึ่งใน option คือถ้าคุณเป็นห้างคุณอยากไม่อยากใช้ที่เยอะไม่อยากต้องมายุ่งยากคุณอาจจะไปลงทุนไอ้เครื่องเครื่องหมักยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ใช้ไฟหน่อยแต่เศษอาหารเข้าปุ๊บกดปุ่มปุ๊บออกมาเป็นเป็นปุ๋ยเป็นดินเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นอีก
อืม อื ม
option หนึ่งคือคือเราพยายามจะเปิดกว้างหลายๆทางเลือก
อืมเขาเรียกหนอนอะไรนะ
นะครับ
หนอนอะไรนะฮะ
คือเมื่อก่อนนะเรียกว่าหนอนหนอนแมลงวันลายแต่คนที่ทำในธุรกิจเนี่ยเขาบอกไม่ให้เรียกเขาให้เรียกว่าหนอนแมลงทหารดำนะครับ
คุณ
บี เอส เอฟ Black Soldier Fly นะครับก็อันนี้จริงๆเทรนด์มาแรงมากเลยนะครับไปต่างประเทศไปอะไรคนก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะนะครับ
โอ้ อืมอืมอืมแต่มันไม่เหมาะกับครัวเรือนใช่ไหมคุณบอมผมมันเหมาะกับไอ้ที่มีมีขยะอินทรีย์ขนาดใหญ่ถูกไหมฮะ
คือผมเคยไปชุมชนที่เอ่อแถวเอ่อตลิ่งชันนะครับก็มีชุมชนที่ได้รับการส่งเสริมแล้วเขาก็ทำเขาก็มีพื้นที่เป็นเป็นสวนหย่อมของเขาอะครับแล้วเขาก็ทำคือคือมันก็ต้องใส่ใจเรื่องการเลี้ยงหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวไข่มันออกยากนู่นนี่นั่นแต่ถ้ามีคนใส่ใจเนี่ยเป็นเป็นเทคนิคที่ดีเพราะว่ามันกินเร็วจริงนะครับแล้วมันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยนะครับคือผม
ครับ อืม อื
อืม
ถ้าถ้าชุมชนไหนมี
มอืมอืม
ตั้งใจพร้อมที่จะเลี้ยงนู่นเนี่ยคุณจัดการขยะเศษอาหารจบในชุมชนเลยไม่ต้องให้กทมมาเก็บอันนี้ผมมั่นใจแน่นอนนะครับ
อืม
โอ้โหเอออันนี้น่าสนใจ
จริงจริงจริงๆต้นทุนขยะบ้านเราการบริหารจัดการเนี่ยมันก็มีขนส่งอะเนาะก็จะเป็นต้นทุนหนักที่สุดใช่ไหมแล้วก็เอ่อกำจัด
คือ ครับครับ ครับครับก็เราเราเราพยายามจะ คำนวณตัวเลขตรงเนี้ยนะครับให้ชัดเจนที่สุดเพื่อสื่อสารกับประชาชนให้เห็นภาพว่ามันมันค่าใช้จ่ายมันมากขนาดไหนก็เราคำนวณออกมาว่าเอ่อมันคือหนึ่งตันเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับซึ่งหนึ่งพันสองร้อยบาทจากพันเก้าเนี่ยมันคือค่าขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเช่ารถค่าคนขับค่าน้ำมันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีกเจ็ดร้อยเนี่ยเป็นเฉลี่ยของวิธีกำจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเอกชนค่าเอาไปฝังกบทำ
โอ้โห
อืม
อืม
ปุ๋ยหรือว่าเตาเผาเนี่ยเฉลี่ยออกมาเนี่ยตันละเจ็ดร้อยก็บวกไป
อืม
ครับ
นะครับซึ่งถ้าคุณมีหนอนแมลงวันลายหรือคุณส่งเกษตรให้เกษตรกรมามารับเนี่ยคุณจะประหยัดหนึ่งตันก็พันเก้าเลยเพราะว่ากทมก็ไม่ต้องเอารถมารับใช่ไหมครับเพราะถือว่าคุณ
อืม
อืมอืม
จัดการเองเลยนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องมีส่งไปกำจัดด้วยก็แปลว่าคุณสามารถช่วยเราประหยัดได้อ่ะพันเก้าต่อตันเลยคุณมีสิบตันก็เนี่ยคูณไปเลยนะครับก็ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ
ครับ
อืม
อืมอืมอืมนะฮะ
เพราะเราจะไปเราไปจะไปหวังว่าแต่ละครัวเรือนจ่ายค่าขยะมันไม่มีทางคุ้มค่าแต่
อ้าวนะฮะเพราะว่าเสร็จค่าขนส่งหมด
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องนะฮะหาวิธีการจัดการแล้วก็เนี่ยนะฮะใช้ธรรมชาติจัดการอย่างหนอนเอ่อที่ ท่านที่ปรึกษาผู้ว่าท่านว่าเนี่ยอันนี้น่าสนใจทีเดียว
อืมอืม
นะครับชุมชนนะฮะแพร่หลายกันแล้วยังฮะเอ่อเรื่องชุมชนต่างๆในกรุงเทพที่ใช้วิธีการแบบนี้ครับ
ผมผมว่ามากมากขึ้นนะครับคือจริงๆแล้วเราก็ผมก็ทางแจ้งไปทางเขตบอกว่าถ้ามีชุมชนไหนสนใจให้พามาที่ศูนย์เรียนรู้เลยอันนี้อยู่ที่หนองแขมนะครับในโรงขยะก็คือ
อืม
ศูนย์แบบจะเราเราพยายามจัดให้มันเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างเดียวไม่ใช่ว่าเหมือน ทำทำเพื่อจัดกำจัดขยะให้ให้คนมาดูงานจริงๆนะครับก็คนมาดูเยอะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับ
นะฮะอ่ะถือว่าน่า
ครับ
ที่สนใจนี่ให้ฟรีไหม
สนใจนะฮะ
อ่าอะไรนะครับโอเค
ถ้าสนใจไอ้หนอนเนี่ยให้ฟรีไหม
ครับ คือก็ก็มันก็จะมีโมเดลธุรกิจนะครับหมายถึงว่าคนที่ตอนนี้โมเดลที่ผมชอบมันคือว่ามันมีคนที่พร้อมที่จะมาลงทุนให้หมดเลยขอให้คุณ
อ๋ออืมอืม
อืม
น่ะมีเศษอาหารให้เขาพอเพราะว่าเขาอ่ะจะได้กำไรจากการเอาหนอนไปขายคือชุมชนก็ไม่
อืม
อ่า
ต้องลงทุนเขาก็ win-win เป็นโมเดลธุรกิจผมว่านี้ยั่งยืนสุดจะให้ชุมชนไปลงทุนทำโรงทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวทำไม่ได้ดีมันอันเนี้ย
อ่า
อืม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 
มันก็ไม่ work เอาเอาเอา professional มาทำแล้วก็อะไรอย่างนี้ผมผมว่าก็เป็นโมเดลที่ดีนะครับ
ครับครับอ่าสนใจนี่ไปหนองแขมใช่ไหมอืม
อ๋อนะครับอ่ะวัน นะอ่าได้นะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ นะครับนี่ถือเป็นความพยายามนะฮะความคืบหน้าเรื่องการจัดการขยะของมหานครอย่างกรุงเทพมหานคร
ฮะก็คุณพรพรหมวิกิตเศรษฐ์นะที่ปรึกษาผู้ว่ากทมด้านสิ่งแวดล้อมนะอืม
นะ ครับ อ่านะครับ